แนะนำครับใครอยากเติมเกมร้าน Lucky Shop มีเติมทองครับทั้งระบบ iOS และก็ Android นะฮะเติมไว 10-15 นาทีครับปลอดภัยจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะฮะลองไปเติมกันได้นะครับ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับนักเตะที่อาจจะมาในวันพฤหัสนี้ครับนักเตะพวกยังสตาร์ครับจะมีใครกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ